เม้าท์มอยซีรีส์สวัสดีค่ะ วันนี้เม้าท์มอยซีรีส์นะคะ ก็จะมาแนะนำเรื่อง Hidden Love 2023 แอบรักให้เธอรู้ แสดงนำโดยจ้าวลู่ซือนางเอกสุดน่ารักรับบทเป็นซางจื้อนะคะ และ เฉินเจ๋อหย่วนพระเอกรับบทเป็นต้วนเจียฉี เรื่องนี้มีทั้งหมด 25 ตอน มีตอนพิเศษ 1 ตอน ต้องขอบอกไว้เลยนะคะว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่ารักและสนุกมากๆเลยค่ะ ในช่วงมัธยมนางเอกโดนคุณครูเรียกพบปกครองอยู่บ่อยๆ เพื่อแก้ไขปัญหาจึงตัดสินใจขอให้พี่ชายของเธอไปแทน แต่เมื่อไปหาพี่ที่ห้องกลับเจอผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาดีมากๆ นางเอกตกหลุมรักพระเอกตั้งแต่แรกเห็น เขาเป็นเพื่อนกับพี่ของนางเอก พี่น้องสองคนได้พบกันก็ทะเลาะกันไม่หยุด หมดปัญญาจนทำให้นางเอกต้องขอความช่วยเหลือจากพระเอกให้ไปพบครูที่โรงเรียน ทั้งสองผูกพันกันเพราะเหตุนี้ จากนั้นมาพระเอกก็คอยรักปกป้องนางเอกเหมือนเป็นน้องสาวแท้ๆของตนเอง เมื่อเวลาผ่านไปพระเอกจบมหาลัยทั้งสองแยกย้ายกันไปคนละเมือง พร้อมทั้งนางเอกได้เกิดความเข้าใจผิดว่าพระเอกได้มีแฟนแล้วทำให้เธอเสียใจและห่างเหินกันไป จนกระทั่งเมื่อนางเอกได้บรรลุนิติภาวะเป็นผู้ใหญ่และสอบติดมหาลัยเมืองที่พระเอกอยู่ อย่างที่หวังไว้ ทั้งสองก็ได้พบกันอีกครั้ง หลังจากได้เจอกันมากขึ้นเรื่อยๆทำให้นางเอกค่อยๆค้นพบสาเหตุ ของความกดดันที่พระเอกมีมาตลอด นางเอกต้องการปกป้องพี่ชายที่คอยทำดีกับเธอมาตลอด และจัดการซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เมื่อมีนางเอกคอยอยู่เคียงข้างพระเอกก็ค่อยๆ แก้ปมในใจของเขาได้ และตกหลุมรักนางเอกในที่สุด เมื่อทั้งสองทราบถึงความรักที่มีให้กันและกัน จึงตกลงคบกัน แต่ในขณะที่คบกันนั้น พี่ชายและบ้านของนางเอกไม่เห็นด้วย เนื่องจากพระเอกมีภาระทางบ้าน ทั้งสองจะฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านี้ได้อย่างไร สามารถติดตามได้ในซีรีส์ได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe หรืออยากให้คำแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ